ไปดูสีสันในพื้นที่ของชุมชนตำบลลำใหม่ค่ะได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะคะสร้างสีสันในช่วงของการสร้างความปลองดองในพื้นที่รวมไปถึงเป็นการห่างไกลยาเสพติดในชุมชนด้วยค่ะ พาไปดูการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด เพื่อเป็นการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในชุมชนตำบลลำใหม่ ซึ่งการจัดการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชน ประชาชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการออกกำลังกายและเล่นกีฬาให้มีสุขภาพจิตที่ดี และมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง เป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการลดปัญหาสังคมในระดับท้องถิ่น โดยมีนายธาราวุฒิช่วยเกิดปลัดจังหวัดยะลาในการเปิดกิจกรรมการแข่งขันร่วมกับนายกอบต.ลำใหม่และคณะกรรมการการจัดงานเจ้าหน้าที่นักกีฬาและผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นค่ะมาดูสีสันภายในงานกันหน่อยค่ะโดยกีฬาประเภทแรกที่สร้างความสนุกสนานให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะทั้ง7หมู่บ้านที่ส่งตัวแทนนักกีฬาเข้ามาร่วมเชียร์ค่ะก็เป็นกีฬาในการของการวิ่งผลัดทูนถาดซึ่งก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเข้าร่วมค่ะแล้วก็กีฬาที่คุณผู้ชมกำลังเห็นตอนนี้นะคะก็คือกีฬาของการเตะปี๊บค่ะก็เป็นสีสันเรียกเสียงหัวเราะให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมมาร่วมเชียร์ในครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความปรองดองความสมานฉันท์ซึ่งก็จัดเป็นประจำทุกๆปีค่ะ